โอ้อะไรหมิวสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ ตอนนี้ก็มาถึง
ผักหวานเม่น
กกอกแล้วนะคะ
มือเรื่องงามกระโดดนี่หนู
ฮะ เอาเพิ่นเอามาแล้วเหรอ นี่บอ
หิวแล้วก็เลย
มาตุ้มโฮมนะคะ มื้อเที่ยง ถึงแล้วนะคะ
มากินข้าว
ซ่องนาทีซ่องอะไรกับเห็น
เออไข่นะเอาไว้ให้ลุงเสือตัวเสือแล้วลุงเสือตัวไม่กินอันนั้น
เอาไก่ไปให้ต้องเสือทัศเด้อ
มันมีอยู่
มากิน
มันได้อยู่
มากินข้าว
เอาเราเป็นเพลออันนั้น
ปลานั้นปลายุ
มือเป็นเบิด
มาไหม
มาได้กินข้าว
ไปตรงนั้น
ไปโรงพยาบาลมาบ่เลย
โอ้ย
ยังระบาด
อะไรใครอยากความไม่ว่ากินความ
โอ้ยแต่ละคนก็ได้นะ
อะไรหนูเกี่ยวอะไร
เออลูกหมิวหมิวนั่งใกล้แม่ไง ทีนี้เธอนั่งใกล้แม่เธอไง
มาไหนวะมาดู
อะไรกันมาเอ้าโต๊ะนะเอามาเอ๊ะ ถ้ากินแล้วบอก
เอา ผมชอบชาเขียวนะ
มากินก็ได้ชาอะไร
เอ๊ะ สั่งไปดีมาได้ทุกไม่สั่งกันพร้อมกัน
เอา
สั่งสถุงมาก
ก็สั่งชาเขียว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลทุกคนแล้วก็ฝากช่องไทยโอแล้วก็ชาแนลเราก็เลือกตั้งเสร็จแล้ว กินข้าวทุกคน
เห็นคนนี้ก่อน
มา
แม่เรา
เรามาเวลาเลือกตั้งเสร็จ
อ้าวพนักงานมีดาวโหลดเธอ
มันต้องหยิบเอาเองนะ
บ่ายโมง51กินข้าว
ฮะ
เฮ้ยเราใส่หลอดเรากันใส่หลอดเบิดน่ะ
อยู่
แม่ กินส้มแก้วเอา
ท้ายรถยังไว้อามาท้ายนะพักกันอามาอยู่ท้ายรถนะวะ
เรา
เราลงมาซื้อให้อามา
ตำแบบ
ยอด
เออของตาซ่าน
ไม่เบื่อนะ
เก็บ
แค่น้อยเอามาเฮอะคุณนาย
เก็บน้อย
ฮะ
เครียดน้อย
เอา เริ่มกันนะ
ซิมบ้าซิม
ขายอะไรกันเลยประยุ
ไม่แล้วแต่เจ้าเรา
ใช่
ซิม
แหม
เด็กเดียวก็คือ
ไม่กินข้าวไม่กินข้าวก่อน
โอ้มาใช้ชีวิตเนาะ
ใช้ชิปป้าแตนว่าเอิ้นเดียวมาดิ้นเกม
ดินแบบเลย
กันแล้วเจ้าละดิ้นแล้วเลิกละดิ้นก็
โอ้ยคอยคนพิการมันดินไป แล้วว่า
เป็น
โอ้ยไปคูดตะปูอีลาไปปูแล้วทบละตาเจ็บ
ไอ้เผือกก่อนนะ
พูดตะปู
ตะปู
ขูดตะปูลงมาแต่บันไดแล้วครอบยานล้มแล้วจอบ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 ลงมาแล้วหอดขี้ดินแล้วได้เฮ้ย ดึงมือจุลานอันนี้ไปขูดเอาโหตะปูอยู่นั่นอันบันไดเฮานะยาชิ
เข้าเลย
เฮาเลิกจนเลิกเบิดแล้ว อันมื้อนี้น่ะไปล้างแผลอยู่ตะปู ตัดเอาเฮ้ยแน่หนังหนาวมันก็ดี หมอก็มีตัดเฮ้ย เราเลยปัจจุบันนี้นะอาชีพแล้วมันอาชีพก็มือไปถามมันคนด้วยว่า
เดี๋ยวสินี่ สิ
มันกินก๋วยเตี๋ยว
เริ่มมาหา
พี่เลิฟ
มันละอายแล้ว ตะกี้นะว่าไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วว่ามาเห็นคนหลายๆแล้ว ละอายแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะแม่
ข้าวแล้วมันลูก แล้วบรรลุเออข้าวน่ะ
โอ้เจอกระจกตา
เพื่อนมาหาเพื่อนมาหา
เลิกมาหาอาชีพอยู่บ้านไหมเพิ่นวะ เดี๋ยวมันไปไม่ดินนั่นไม่ชาก็อยู่เฮือนนั่นแหล้ววะ
ต้มตำข้าวเหนียว
กินเป็นเหรอ
แล้วคำยาว
อ๋อเก่งจังเลย ทำอะไร
กินอะไรอ่ะ กินเลย
กินไม่เป็นนะ กินแล้วก็
เอาไปเช่าหาเพิ่นนะ
ไม่ติดกินไม่เป็น
โอ้มันกลับ
ยอดรักตูมบอก
ยอดมักตูม
ล้างก่อนเด้อ น้องคนนี้มันเป็นไข้หรอบอก
คนเอาฝากไว้เฮือแม่อันนั้นในแม่เบนในมาฝาก
พอร้าน
แม่นนพัดเว้าลืมว่าแม่เบนไปเป็นกรรมการ
แซ่บทุกความ
ต้องข่อยเมื่อบ้านผมสั่งผมว่าไปกาดแม่ข่อย
นั่นนะมันไปเมื่อคืนนี่นะฝนเอ้ย ยักมันง้อกันเอารถไปแล้วมั้งมันนั้นมันว่าเราไปอยู่ด้วยแล้วกันเอารถไปแล้ว มันห้องมีไป
กินแล้วบอกไปอยู่เลยกินข้าวเขาบอก
กินแล้วแม่
กินแล้วบอก
ยังไม่ได้กินนะเขาไม่ได้กินข้าวกินมื้อละเธอไปกินมาตะวัดแล้ว
นัวลึกจริงๆเอาบ่ น้ำตก ตกขวดปลาร้าเอาขวด น้ำตกตกขวดน้ำปลา ยอด
ก็ว่าเราเอาอีกเมนูตัวอีก
อันไหน น้ำตกเนื้อบอก
อืม
ใส่ปลาร้าเหรอ
กินแม่ กินได้อยู่ แต่มันแค่มันนัวลึก
ใช่อันแค่บ้านโคอีบุญเนาะเขาเอ็ดก้อยแล้วเขาซื้อกระแทกนั่นแซ่บเลยฝนเลย
จะมึงเลยบ่
อยู่บ้านก็ใช้ลาบ
เออก้อย
ลาบงัว
อยู่ในสารคามก็ได้ทั้งหมด
เมื่ออันเขาเอ็ดนะนะเขาห้ามไม่ได้ซื้อไปได้โน่เนาะไม่ได้ซื้อหลาย
กันไม่ได้
ถ้าแซ่บใด
ซื้อประเดี๋ยวไปทอดเจ้าไข่ผมประเดี๋ยว
เออ แซ่บเด้อ มันยังไม่โน่เขาว่าเขาไม่ซื้อนะไม่แซ่บ
คงเป็นน้ำเพลินเลย
เสียดายนะพี่เสือไม่ได้ถ่ายคลิป ลืมให้หมิวถ่ายรูปให้
เอาไปใส่แล้วมาหน่อยนะ แหม
มาน้อยไปไหนเลย
เมื่อกี้เห็นย่าไล่ออกจากบ้านแล้วก็
ย่าอาทิ ไล่มาจากบ้าน
แล้วมันไปเจอเลย
มันเตอร์รถหรือเปล่า
มันกำลังหานอดแถวนี้ละมันเมารถ
แถวนี้หรือเปล่า
มันเมารถเลย
มันอยู่แถวนี้ละมันละไปเลย
ห้าเนาะ
ตาน้ำตาแตกเลย
มันก็คง กลัวมันก็คงกลัวแหละว่าจะ
โอ้นั่นน่ะเรื่องน้อยใหญ่ก็ได้
มารถอะไรเนี่ย คือไม่เห็นรถ
ตู้ตรงกระดาษ
ไม่เห็นรถ เดี๋ยวใส่ตัวมีด
ยางมาเหรอ จากมาเลือกตั้งกันเดินมา
เดินทอดอยู่ว่าเราอย่างมา
เน่เน่เน่
แน่แน่แน่
อ๋อเดินมามันเมารถ
บ้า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 
มันแห้งเมารถ
ซิม
บักซิมยังไปเอ็ดมันเมารถซิม มาแม่มาแม่
มันก็ยาน มันก็ยานประมาณเออ
ซิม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 
บ้าซิมบ้า
เอาไม่น้อยเอานะแม่ ก็ไม่น้อย
คิดเบิ้งเน่
หาลูกหาหลานแล้วก็ลังไม่นอนน้ำลูกน้ำหลานเลยบ่
ฉลาด
ถามว่าละเมื่อจากโมง เมื่อเลยบอกเหรอ
ตั้งชื่อใหม่ว่า
ส้มส้ม แอบไว้
แค่ไว้ โอ้ภาษาชื่อผสมสาวน้อย
ก็เหมือนคนไทยไปเมืองนอก
เปรียบเหมือนหมาเลยแม่
นี่
ปกติ
แล้วว่าเรื่องนึงเขาฟัง สื่อลงไปห้าห้องน้ำ แล้วว่าบ่ซื้อปูเขาก็มีหูจัก ยาฮันนี่เขาก็มีหูจัก
ผ่านเขาถามบอลไอพี่เสือบอลขอเข้าห้องน้ำเนี่ยพอดีพาหมู่มาเลือกตั้ง
เออล่ะ
เขาถามว่าเพ้อ
เขาบ่ฮู้จัก
อืม
มันบอกว่า ถ้าไม่ลืมบอกก็เห็นน้องมันบ้านใหญ่แล้ว
อืม
บ่แม่น หมู่ข่อยกับแม่ข่อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านเขาก็เลยบ่ฮู้จักต้องบอกชื่อตาชื่อยายเขาจะฮู้จัก
อืม
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำ
จนสุดท้ายนะ พี่เสือบอกว่ายายอันเพิ่งเสียไปนะนะเขายังอ๋อ
ไม่ที่จริงนะซื้อเหล้านะยาคำ
คือคำ
ซื้อข้ามนะคนเราหูจักบนบ้าน
แม่
เพราะฉะนั้นยัง
โอ้เลยมาแต่พุ่นบอก
แม่
โอ้เขาไม่หูจัก แต่เนี่ยยายนะมันนั่งน้ำเมาก็ยังเอิ้นมาค่ำๆเนาะ
ของแม่เนี่ย
ความจริงงานแต่งนะ ก็ไม่มีคนเถิดนะมีก็เถิดนะ
แม่บีน้ำมาแล้วบอกประยุ แม่บีน้ำมา
เนาะเขามาเอามาไว้ดงลูกนี่ได้
แล้วเป็นนั่นเลยเนี่ย
บำบัดบอก
เอามาบำบัดอยู่ดงลูก
เป็นกายภาพ
กายภาพบำบัด
พยาบาลอะไรเนาะ มาแล้วมาบำบัด
มาบำบัดอยู่ในดงดงหลวง
ก็ได้เฝ้าเหรอ
ครูลาว
ลูกบีบ่ได้เฝ้า
เว้ยข้าวเหนียว
ยายโอ๊ตแต่ละของเนาะเดี๋ยวยายโอ๊ตก็เติมพลังมันจะหิวข้าวจนเส้น
อ๋อไปหาห้องน้ำกันเนี่ย
เปิดประตูไว้สองข้างสิ
ช้างเขาเมื่อจังมือจ้ะ
ไม่ถามก่อน
ของ ไม่ได้ของไฟเลยเนาะ
เป็นไงบ้าง
หักก็มานั่งปอกอะไรของเขาเลยแล้วก็ปวดหัวแล้วสั่นไปกันเนาะ
ได้ เอ้ย
บ้าน
78
อะไรอ่ะ
อืมพ่อคอยอ่ะ
8
ของเพื่อนเจ้า จากประชาธิ แจ่วขมแท้
ขมบ่
แจ่วขมเหรอ ไม่ใช่ต้ม ไม่ใช่ต้ม ก็จะใส่ นี่ก็ตักจิ้ม ตักตอนมาจิ้มแจ่ว แต่คนนานทีนะ เวลาเปลี่ยนใจ
น่าจะ
เปลี่ยนใจ ผ่ามานำเลยบ่
เออ เดินมาเลย
แล้วที่เป็นตลกได้นอกกระดาษนะ
เออ แล้วว่านั่นนี่
ถามว่านะ